ท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลาง การที่จะรูปบุคคลใดออกมาผมไม่ฟ้องครับ ผมไม่ฟ้อง เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านทำท่านเรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ตั้งสติผมฟังมาก็รู้สึกดี ผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญ ท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทำผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการ มันมีขบวนการในประเทศนี้ ที่จะล้มล้าง ที่จะบั่นทอน อย่าพูดว่าไม่มีนะครับ ถ้าพูดกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมด ผมไม่อยากจะพูดแต่วันนี้หัวใจความรักชาติมันเต็มเปี่ยมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์และปากบอกว่าสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาฟังตรงกลางแต่สิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้ขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามครับ เลวทรามมากในความรู้สึกผม ผมเรียนท่านประธานครับและท่านประธานปล่อยภาพนี้ออกมาได้อย่างไรใครเป็นผู้อนุญาต ผมไม่ว่าสมาชิกหรอกครับ แต่ผมถามประธาน การอภิปรายอยู่ดีๆสร้างปัญหาเอง อย่าพูดว่าไม่มีขบวนการล้มเจ้านะครับมีครับ ผมพร้อมที่จะถ่ายรูปกับคนทุกคนที่ปกป้องสถาบันแต่เขาจะไปทำอะไรผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว มันคนละเรื่อง คุณต้องมีสามัญสำนึกในการกระทำ อย่ามาพูดดูดีแต่ปฏิบัติไม่ดี เดี๋ยวผมจะลุกโต้ทุกคนเลยครับที่พูด จะลุกโต้เลยครับ อย่าครับอย่ามาขัดแย้งกับผม อย่ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่ามาเล่นใต้ดินกับผม แล้วเรียกร้องไม่ให้คน